สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับ หรือว่าพลัมเซ็นทรัลเวสเกตที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับ ห้องนี้จะอยู่เฟสสองนะครับ เฟสหน้า เฟสใหม่ที่เพิ่งสร้างเลย ชั้น ยี่สิบแปด ครับ เป็นห้องใหม่เพิ่งโอนเลย ค่าเช่า เจ็ดพัน บาท ห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรครับผม ภายในห้องเข้ามาของทุกอย่างจะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีวีจะเป็นซัมซุงจอ curve อะครับ จอ ห้าสิบสอง นิ้วใหญ่มากๆครับผม แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ก็ตามนี้เลยครับ มี โซฟาแบบไซส์สองที่นั่งครับ มีโต๊ะข้างโซฟา ตู้เย็นก็จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์สองประตูครับ แล้วก็มีแอร์ไดกินครับ อินเวอร์เตอร์ในห้องนั่งเล่น มีไมโครเวฟครับผม แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับตัวโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้สองตัวหรูๆไปเลยครับผม ระเบียงห้องจะเป็นวิวเซ็นทรัลเวสเกตครับ มองไปก็จะเป็นวิวโปร่งๆโล่งสบาย ก็คือตรงหน้าโครงการเลี้ยวขวามาก็จะเป็นทางเข้าห้างตรงนั้นเลยครับผม วิวห้องก็จะตามนี้เลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ห้องนอนก็จะมี ตัวแอร์หนึ่งเครื่องนะครับ เป็นไดกินอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน แล้วก็ที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์ห้าฟุตครับ ฟูกนอนก็เป็นอย่างดีเลย ตัวโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้าที่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in สูงชนฝ้าตามนี้เลย จะเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ เปิดก็คือสไลด์ออกข้างไม่กินพื้นที่ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานนะครับผม เครื่องทำน้ำอุ่นเดี๋ยวเราจะติดให้ในภายหลังนะครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับ ซึ่งเป็นห้องใหม่เพิ่งโอนเลย ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทร หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม